ฮามอนโอ้โหเขาเสกเรืออะไรกันขนาดนี้เนี่ย
กราบสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ วี ดี Thailand นะครับ
อู้เจ็บขา
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ซีดนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการเวียโซให้นะครับ และในคราวนี้นะครับ <laughs> เราก็จะ มาดูกันนะครับว่าที่นี่นั้นมี มีความสนุกสนานไหม บินได้ด้วยครับ
ไม่สูง
เพิ่งรู้
สูงอ่ะ
เห็นไหมเราสูงขึ้น อันนี้คือมันปันปัน
แต่มีจำกัดอยู่
ไปไปเถอะ
นี่มาสู่ต่อสู้กันตรงนี้เลยมันจะไม่เปิดฮาคิไม่เปิดอะไรเลย
อะไรกัน
แล้วปล่อยให้พี่แกนปันไปปล่อยที่พี่แกนตีปันไปจนกว่าเลือดปันจะน้อยแล้วปันค่อย one shot พี่แกน อ่ะ
ยามกันนี่หว่า
ยามกันนี่หว่า นี่แน่ว่ามันไปขังกันนะเฮ้ยตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  เราจะเอ้ยอะไรเกิด เฮ้ยโหด
มาไม่แพ้อ่อนต้องให้คุณเล่น
โอเค
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเอ้ยยังยังยังไม่เริ่มเลย
เฮ้ย มามามา
เดี๋ยวประเด็นขอเลย
เปี้ยงเปี้ยง
นี่ไงประยุทธ์อ้าว ผมว่าปันนะฮะ มีอะไรมากเกินไป นี่ เราก็จะพี่แคนซาลอนะฮะ
มีลีคืออะไร โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ยังยัง
โหดเกิน
เราจะให้อาโมพี่แคนโอห้าแล้วฮะ คืออะไรไม่รู้เนี่ย มันต้องมีเทคนิคอะไรสินา
อ่ะมันมันพูดหน่อย
ตุ้มเลยนะฮะทุกคน อ้าวเอาต่อยไม่เกิดอ่าเห็นไหมฮะ <laughs> มันตายแล้วนะฮะทุกคน
ชนะแล้ว
มันไม่เห็นเราหรอกฮะ มันไม่เห็นเราหรอกฮะ นี่ฮะ <laughs> อ้าวตาย
skill มันโหดเกิน
อืมมันดีเกินไปไม่ชอบ ของโกง
ของโกง
เราจะมี Air Cutter Arm
อ้าวตายแล้วเหรอ
นี่ก็สแปมอย่างเดียวเลยนะฮะ อย่าเลย
เดี๋ยวไปซื้อดาบใหม่ให้แป๊บนึงขอดูก่อนว่า spawn
เราต้องให้กาวิตี้ซอนนะครับ
ที่ไหนโอเคนี่
มันคอน
เอ อ
โบซอนเบคอนนะครับ
ไม่ใช่ปันปันจะไม่ให้ปันจะ
ลาวาลูโด
ปันจะเอาแม็กมา
ดีมากเลยนะเนี่ย
แกวิตี้สอดแกวิตี้สอดคือมันเอาไว้ combo กับผลแกวิตี้อ่ะมันก็เลยต้องซื้อ
ตุดละ
ดาบของก็อดเอเนลให้
ตายหมดเลย
เลเวลหนึ่ง
ตามเลยนี่ เนี่ยไป
เราต้องอัพ skill นะครับ
นี่มันจะซื้อดาบที่ combo กัน กับผลที่เรามีกัน ให้
หนีห่าง <laughs> เฮ้ยอะไรกันนะ ไป ไม่ใช่ไม่พูดอะไรเดี๋ยวนะ
เออไฟ
<laughs> เฮ้ยผลไม้
<laughs> ผลไม้
ไม่ใช่มันคือดาบใหม่นะ
อันนี้อันนี้ดาบแล้วเนี่ย
ใช่
<laughs> โอ้ย
แต่ดูดิ
ลองแคะดูลองแคะดู
ออนนี่โพเออร์อะ อะไรคือโพออฟอะ วิญญาณเหรอ
อืมลองใช้ดู
ลองใช้ดูลองใช้ เอาหายไปเลยนะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วแต่ยังเพิ่งสด
มันจะเปลี่ยนดาบเลย
เดี๋ยวรอก่อนมั้ง นี่น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ
นี่ดู เกือบแล้วอ๋อนี่ไง
แต่ปันก็จะซื้อแมกมา วี สองให้พี่ด้วย
นี่มัน
ตอนนั้นมา
คาถา
วี สอง
ดราก้อนบอล
เรากันบอลทำมายังไง กดตัวแซดด้วยคุณ
แฟบลานะฮะ
กดตัวแซดด้วยคุณ
กดตัวแซด Thunder Bomb สายฟ้าละมอมา
อ๋อ
อันนี้อันนี้ Thunder ใช่ไหมเนี่ย อ๋อเป็นเลย
อ่ะปันปันมาสู้เลย
แป๊บนึงปันจะซื้อแมกมา วี สองให้พี่ก่อน
มีใครอยู่บ้างเนี่ยคน
โอ้เก้าสิบห้าล้านโคตร
คนสองคนนี่
โคตรถูกเลย
ก็ถูกเลย
อ่ะแมกมา
มันใคร
วีสอง ผล legendary ด้วย จะได้สูสีกันหน่อย
สูงมาก
สูงมากสูงมากเอ้ยอะไรมาคุณดูอันที่ห้า
เดินชมจันทร์
มันคือผลปีศาจมันคือผลปีศาจ
ต้องกินใช่ไหม
อ่ะใช่หรอเกียเราปัญญาว่าพี่อยู่ไหนอ่ะ
ไข่นะ
เอาผลเปลี่ยน
อ๋อ
อยู่ตรงกลางเลย โอ้ย
เออ
กินหรือ
โอ้โห
ตาย
ยังเนี่ย
ริแมกมาอา
เอาหายไปไหนหมดเนี่ย ออกมาแล้ว มามามา
แมกมาวี สองต่างหาก
แมกมาพิลาเมน
มามานี่มานี่มานี่ ปันให้ดาบที่ปันให้ดาบที่คอมโบกับ
เดินเดินเดิน เออ
มันโหดเกิน
แม็กมาให้ให้ไปแล้วนะแล้วทีนี้ก็มาสู้กับปันเลยพร้อมยัง
มา
ดูดาบปันดิ
จะไปช่วยลูก
ดูดาบเรากระบี่กระบอง
พี่ใช้ผลแมกมาสิ
อ่าใช้ใช้ อาร์ วี ทูพีเก้า แรงมาก
โอ้
ไม่แรงเลย
<laughs> มันปันคืออะไรเนี่ย
ก็คือปันไงแล้วปันคือใครอ่ะ นี่ดู ซาลอตุ้ม
นี่คือปันเปิดฮาคีเลยนะ
อ๋อก็ปันเปิดทางเขียนแล้วเลยทำอะไรไม่ได้
ปันไม่เปิดฮาคีนะเกิดปันเปิดฮาคีมือแต่มันมือปันจะเป็นสีแดง
เอาไม่เปิดแล้ว อ๋อ อันนี้อ่อนมาก น่าจะเปลี่ยน มากูมากูอาเวกิน
ให้พี่อัพเลือดให้พี่อัพเลือดเยอะๆถ้าเกิดจะมาสู้กับดาบปัน
ตัดหมดแล้ว
พลังมหาศาลอย่าเข้าไปใกล้นะ
เพื่อต้องใช้
นี่คือไม่อัพเมลีเลยนะ นี่คือไม่อัพเมลีเลยนะเมลีศูนย์นะเนี่ย
โอ้โหอวดอวดอวด
ฟังฟังฟัง
<laughs> อวด
ฟังเมลีศูนย์นะเนี่ย
ต้องมาดูแล้ว Kick to get human race แข่งมนุษย์ เราต้อง
ไม่ใช่มันคือเผาโอเคไหมคือเผา
เราต้อง เอ้ยแมวเข้ามา เอ้ยแมวเข้ามา
จริงเหรอ
เออ
ปูเป็นเมนแล้วนะ
อ้าวเป็นเมนแล้ว
มาเลยเราต้องเหยียดหยามมันปันหน่อยแกไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก
อ่าฮ่านี่ดูกระบี่กระบองใช้มาต้องใช้บ้าง อู้เกือบแล้ว อู้เกือบแล้ว
ระวังแล้วใส่
อู้อ่า ใส่ไส้
<laughs>
มากุมากุ
อ่ะคุณ
โก เราต้องฟาร์มก่อน
มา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 สู้กับปันนะมันใช้ดาบนะ
คุณ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราเราต้องฟาร์มก่อนถ้าเราไม่ฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มฟาร์มเนี่ยมันมีไร่ ต้ม
กดตัวกดตัววีเลยคุณ
อย่าใช้ผลปีศาจเราจะมาต่อสู้ด้วยดาบดาบกัน
ลำดาบเลย
ลำดาบสองมือ อ้าวใช้
เราต้องใช้ผลปีศาจ
อ่ะมันจะไปเปลี่ยนเป็นดาบของอาจจะได้แฟร์ๆมันจะไปเปลี่ยนเป็นดาบของพี่แล้วกันนะ
กาแฟ
เอาไหม
แล้วดาบของเรานี่
มันจะไปเปลี่ยนเป็นดาบของพี่
ผลปีศาจเขายังไม่เหมือนเดิม ตุ้มเลย
มันจะเปลี่ยนเป็นดาบ อ่ะเปลี่ยนเรียบร้อย
บินแล้วครับ
กาแฟ กาแฟ
นี่นะฮะ อ๋อนึกนึกว่าอะไรเป็นนี่ดูเราฟันแล้วนะฮะ
มาต่อสู้มันปันเลยคุณ
นี่ฮะ
ไม่ต้องรีรอเดี๋ยวเมมเต็ม
เรา เราฟันไม่ขวาน โอ้ขวานนะฮะ แน่แน่แน่นะฮะเอ้ยมันโอเมมาก เอาเราตายเอาเอาฟันมาเฉย
หลีกเลี่ยง
มันใช้กระบี่กระบองของพี่เนี่ยมันใช้กระบี่กระบองของพี่เนี่ยเดี๋ยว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 
บ้านยังตายอยู่ เออดูได้พี่แกนะฮะ
กระบี่กระบองของพี่ละอ่ะ พี่มาสู้กับของปันนะ
มาเลยคุณมาเลยมาเลย
อ่ะเปลี่ยนละและอาปัน
แท็กต้องเยอะขนาดไหนเนี่ย skill power เยอะจัดเนี่ยเนี่ย
เธอต้องเยอะมาก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังเดิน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 
เฮ้ยกระบี่กระบองมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่ เอา Windows
คุณโดนเด้ง
Windows บัง
อ่ะทีนี้มันใช้เมลี
ระวังระวัง ปืดปืดปืด กระโดดออก
เฮ้ยหลบหลบหลบ นี่มันต้องมีเทคนิค
กดสาม
อ้าว
มันก็ตายง่ายจังเลยเนาะเนี่ยมันมันจะสิ้นสียาวๆเลยนะคุณ
เออเลือดเลือดติดลบมาก
อ่ะไปใช้กระบี่กระบองอ่ะ
ปันอย่าใช้ผลปีศาจนะใช้กระบี่กระบองอย่างเดียว
โอ้โห
เอ๊
เห็นความแตกต่างยัง
เห็นแล้วครับ
อ่าเป็นสมาพันธ์เบต้า ไม่ยอม รู้จักเดกุไหม เอาเอาครูบอกไปวัดกันอะไรนะไม่นึกครู
เล่นอยู่กับพี่แล้วตายตลอดเวลาเนี่ย
ใครตาย
อ้าวมันปันอยู่ไหน
อู้เจ็บอ่า
อันนี้ก่อน
อะไรนะ
แบบนี้ไม่ได้ยินเสียง
อ๋ออ๋อลืมไปลืมไป
พี่ชามันอยู่เปล่า
อ้าวมันปันอยู่ไหนครับ
ปันกำลังไปเอาดาบของปัน
อ๋อ
ที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
เดี๋ยวบินบิน
แต่เห็นพี่บินอยู่อะ อืมพี่เห็น skill มันไหมเนี่ยเดี๋ยวปันจะส่งมังกรไป ไปไหมเนี่ย จะ เด็กคืออุนฟอร์ดโอตมิสเตอร์สกา
กระโดดขึ้นนี่กระโดดขึ้น
ตาย ตายเลยนะครับ
นี่คือหมูถ่ายที่อยู่บ้านไหนไปก็บอก
ใครอยู่ใครอยู่
ใครอยู่ใครอยู่
โอเค ปันงงเฉยๆโอเคพี่ยังมีดาบเดิมอยู่นะอย่าเพิ่งไปซื้อดาบอะไรเดี๋ยวปันจะซื้อของปัน แล้วปันก็จะซื้อดาบโยรุให้พี่ด้วย
ตกตกตกพี่แคนตก
เนี่ยตกนะมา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 
การามุสการามุสซีซีฟันบัตโก
ซึ่งราคาทุกอย่างถูกมากยกเว้นถ้าเกิดปันไม่ไฟฟ้าเออจบ อ่ะแล้วก็ call of user มีมี
มี
กี
ได้แล้วได้แล้ว
ซึม
เฮ้ยดาบใหม่
ไม่มันเป็น fighting style ใหม่
ได้แล้วอะไรนะ ดาก้อนซะด้วย ยืด ปื้อ เอา อ๋อดาก้อน
มันเป็นอันที่ปันใช้เมลีที่เอาไว้สู้กับพี่แล้วพี่ทีเดียวตายอ่ะ มันก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่มันก็เลยซื้อมาให้แล้วก็จะซื้อโยรุให้พี่ด้วยแต่มันขอฆ่าคอกระไดก่อนเหมือนไส้มันเลยเกิด
เดี๋ยวคัดไว้ก่อน
ขนาดคอกระไดจะฆ่ามันไม่ได้เลย อันนี้อัพปุ๊บตุ่ม
เราไปต่อตอนที่สาม
ไอ้นี่จบ
เดี๋ยวไปต่อตอนที่สามกันเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป